ไม่ใช่เศรษฐี เผยชะตาสะใภ้แขก บ้านครูเงาะ รสสุคนธ์ หลังแต่งอินเดีย กลับไม่ได้อยู่เรือนหอ 100 ล้านตามข่าว ผ่านเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังมาหลายครั้ง สำหรับครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุ จนในที่สุดก็ได้มาเจอกับโจอี้ แฟนคนปัจจุบัน โดยก่อนหน้านี้ครูเงาะเคยออกมาเผยถึงเรื่องราวความรักของตัวเองในรายการ ครั้งมีแฟนเป็นรุ่นพี่ที่คณะ ชอบใส่หน้ากากเข้มแข็ง ไม่มีความอ่อนโยน พอเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงเก่งจะเป็นที่รัก เป็นคนแข็งมาก ไม่กล้าแสดงความรักความรักครั้งแรก ยังไม่เรียนรู้อะไรมาก ยังไม่ได้เรียนรู้ว่ารักที่ดีต้องสร้างอย่างไร ตอนนั้นคิดไม่ได้ คิดแค่ว่าฉันต้องชนะ พอมีคนเข้ามาจีบ ไม่ได้ชอบเลยแต่รู้สึกดีเพราะคนนี้เก่งกว่าแฟนเก่า เราคบให้พอชนะ แต่เรากลายเป็นมือที่สามไปโดยไม่รู้ตัว ส่วนโจอี้แฟนคนปัจจุบัน ตอนนั้นเขามาจีบเรา แต่เรายังไม่ได้ชอบเขา เราก็ไปอธิษฐานขอคู่ที่ชเวดากอง ไปกันทั้งออฟฟิศเลย และเขาก็พาแม่ไปด้วยเหมือนกัน โดยบังเอิญไม่ได้นัดกัน ตอนนั้นเรากำลังไหว้พระประจำวันเกิด เราก็อธิษฐานขอเจอคู่ คนมีศีลเป็นคนดี พออธิษฐานเสร็จ ไหว้เสร็จ หันหลังกลับมา แฟนยืนอยู่เลย บังเอิญทั้งคู่ ประตูมีหลายทางมาก ดันขึ้นมาประตูทางนี้ จังหวะนั้นเราหันไปหาเจดีย์เลย จากนั้นเลยเปิดใจคุยกับเขา แต่เขาไม่ตรงกับสิ่งที่เราเคยชอบมาเลย เขามาดี สุภาพเหลือเกิน ก็ลองเปิดโอกาสคุยกัน แต่ล่าสุดครูเงาะควงหวานใจโจอี้ราชเทพ เคลียร์ข่าวสามีรวยพันล้าน ไม่จริง ยันใช้ตังแยกกระเป๋ากัน ข่าวบอกว่าครูเงาะได้สามีรวยเป็นพันล้าน พอเราเห็นข่าวเราก็ตลกกันในบ้าน โจอี้เขาส่งมาให้ดู นี่เราไปรวยมาจากไหน เศรษฐีภารตะหรือ แต่นี่เกิดที่นี่ เหมือนคนจีนที่มาเกิดที่นี่ แต่นี่เป็นคนอินเดียที่มาเกิดในเมืองไทย ตอนแรกกะจะปล่อยผ่าน แต่เราคิดไปคิดมา ว่าถ้าเราปล่อยผ่านคนจะมองยังไง อ๋อ สุดท้ายก็หาสามีรวยเหรอ ในวันที่เราคบกัน เราไม่รู้เลยว่าโจอี้มีหรือไม่มีอะไร จริงๆโจอี้ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยมาจากตระกูลใดๆ อยากให้ผู้หญิงดู หนูต้องเคารพตัวเอง เราต้องยืนบนขาของตัวเองให้ได้ทั้งคู่ แล้วเรามาอยู่ด้วยกันแล้วไปด้วยกัน ส่วนเรื่องเรือนหอ 100 ล้าน นี่เพิ่งรู้ว่าบ้านที่พวกเราอยู่ราคาดีดตัวมาก เจ้าบ้านยังไม่รู้เลยว่าราคาเท่านั้น